สวัสดีครับ ผมคือช่างโอซ่อมตัวถังนะครับ ก็จำหน้ากันไว้นะครับ นี่ตอนนี้ผมก็บริจาคร่างกายให้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากรอบัตรมาหลายเดือนนะครับ ก็ตอนนี้สำเร็จผลลุล่วงตามจุดประสงค์ที่ตั้งใจไว้แล้วนะครับ ก็ขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าคิดดีทำดีในครั้งนี้จงบังเกิดมีแก่ เอฟ ซี ของข้าพเจ้าทุกท่าน และครอบครัวรวมไปถึงญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลายรวมไปถึงทุกท่านที่ได้รับรู้ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของข้าพเจ้าทุกท่าน จงประสบชัยโชคดีทุกท่านทำงานกิจการใด ๆ ประสบแต่ความสำเร็จคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้ร่ำรวยทุกท่านทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ